วันนี้ที่เขตพระราชฐานในพระองค์ราชวิถีเขตดุสิตข้าราชบริพารในพระองค์จากกองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์และกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตซึ่งมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นหน่วยบริการที่เข้ารับบริจาคโลหิต ทั้งนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 149 คนได้โลหิตจำนวนรวม 67,050 ซีซี ซึ่งจะนำไปเป็นโลหิตสำรองสำหรับนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ covid19 ส่งผลให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงทำให้จำนวนโลหิตสำรองในโรงพยาบาลต่างๆนั้นมีน้อยลง สำหรับการบริจาคโลหิตในวันนี้แสดงให้เห็นถึงการเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนช่วยเหลือและทำความดีเพื่อส่วนรวมน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรค covid19 ในประเทศ Thai ช่วงต้นปี 2563 หน่วยราชการในพระองค์อาทิหน่วยเฉพาะกิจ 904 ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ได้ร่วมบริจาคโลหิตณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาด Thai เพื่อส่งต่อโลหิตแก่ผู้ป่วยและโรงพยาบาลที่มีความประสงค์เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด